ถ้าคุณเคยอธิษฐานหรือตั้งจิตขออะไรไว้นะคะ มาดูกันว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังไหม อืม ค่ะ มีเกณฑ์นะคะ คุณจะได้เจอคนใจดีค่ะ ที่จะ อาจจะเป็นให้การให้คำแนะนำค่ะ หรือให้ความรู้คุณค่ะ หรือมาดูแลคุณนะ ค่ะ ค่ะจะมีคนชี้แนะแนวทางค่ะ แสดงว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่จากเบื้องบนนะคะ สิ่งที่คุณขอไว้ค่ะ สังเกตดูสิคะไพ่เนี่ยลักษณะจะเป็นไพ่ของการที่มีคนช่วยเหลือ มีคนชี้แนะ มีคนบอกทางคุณค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอธิษฐานหรือคุณร้องขอ ค่ะ มี สิทธิ์ที่จะเป็นจริง แต่คุณอาจจะต้องมีการเหมือนปรับปรุงค่ะ หรือแก้ไขอะไรในตัวคุณเองบางอย่างนะคะ แล้วคุณจะได้รับ ความสมหวังค่ะ จากสิ่งที่คุณร้องขอหรืออธิษฐานไว้